สาม
อย่าขำนะ
สอง หนึ่ง ไปครับ
ห้ามกระพริบตาดิห้ามกระพริบตา ไอ้กระพริบตาแล้วอ่ะไม่ได้เท่าไหร่
สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง
ทานอะไรยังครับ ถ้ายังไม่ได้ทาน ผมขอ ไปหามาให้ทานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ แค่ อยากจะตามใจ
ครับผมผมกลัวตกเทรนครับผม แวะถ่ายหน้าหน่อย โอ้
ครับผมผมกลัวตกเทรนครับผม แวะถ่ายหน้าหน่อย โอ้
เวียนหัวไหมเตอร์ เป็นไงบ้างเฉยๆ
ใช่
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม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  ยิ้ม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 